สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ อยู่กับผมทอยนะครับ ผมจากช่อง TBD Production นะครับผม ก็ผมตั้งใจทำเป็นคลิปเซตใหม่ อันนี้จะเป็น อี พี แรกนะครับ ก็จริงๆตั้งใจไว้จะทำ สิบ อี พี นะครับของรายการนี้รายการใหม่ จุดประสงค์ผมเนี่ยคือต้องการที่จะเคลียร์หนังที่ผมดองเอาไว้แล้ว ปลดล็อก skill ของผมในการที่จะเขียนหนังสักเรื่องหนึ่งที่เป็น crime ที่เป็นอะไรอย่างนี้ ซึ่งผมมองว่าไอ้เหี้ยเราจะเราจะเขียนหนัง crime ไม่ได้ถ้าเกิดเราไม่ได้ดูหนังที่มันขึ้นหิ้งอ่ะที่เขา ล่ำลือกันว่ามันขึ้นหิ้งอะไรอย่างนี้ในยุคไม่ว่าจะ ยุคเก่า จัดๆก็ตามหรือยุคเริ่มเป็น modern แล้วก็ตาม ผมอยากเคลียร์นะครับหนังที่เขาบอกว่าขึ้นหิ้งกันเนี่ย เออหลายๆเรื่องนะครับผมผมเลยจะทำสิบผู้กำกับนะครับผมที่ขึ้นชื่อเรื่องการถัง ห้า สี่ สาม สอง ผมเลยจะทำคลิปทั้งหมดสิบคลิปนะครับเป็นสิบผู้กำกับ ที่ขึ้นชื่อเรื่องการทำหนัง crime นะครับตามสไตล์ของตัวเองนะครับตั้งแต่ยุค เก่าเลยนะครับไม่ว่าจะห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์อะไรก็ตามจนถึงยุคสองพันเนี่ย ยุคที่มันรุ่งเรืองที่มันประสบความสำเร็จในรูปแบบของมันไม่ว่าจะทั้งรายได้หรือคำวิจารณ์นะหรืออย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามนะอะไรอย่างนี้เราจะมา ไล่ดูแล้วก็ วิเคราะห์มันนะครับผมอาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับเพราะว่า ถ้าจะให้ละเอียดมากๆเนี่ยมันต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นการเขาเรียกว่าเหมือนเป็นการดูรอบแรกของผมและ พูดในสิ่งที่ผมเห็นแล้วก็วิเคราะห์มันออกมานะครับผมเป็นเอ่อ first first watch อะไรไม่รู้แม่งเรียกเฮียอะไรวันนี้ผมขอเลือก Martin Scorsese มาก่อนเลยนะครับผม Martin Scorsese เนี่ย จริงๆอ่ะคลิปเนี้ยผมว่าจะ on ตั้งแต่ตอน Killer of the Flower Moon เข้าแล้วผมไปดูมาแล้วด้วยแล้วผมก็จะเอาคลิปเนี้ย มา ลงตอนช่วงนั้นพอดีแต่ว่าไม่ว่างนะครับแล้วก็เลย delay มาถึงตอนนี้ Martin Scorsese เนี่ย ถือว่าขึ้นชื่อนะในเรื่องการทำหนัง crime หนังมาเฟียอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ซึ่งผมมองว่ามันเป็นการที่ที่ดีที่จะเปิดด้วยแกก่อนนะครับผมด้วยรุ่นเก่าหน่อย นี่คือคนที่พูดว่าหนังมาเวลคือสวนสนุก หนังมาเวลเป็นแค่สวนสนุกเท่านั้นอะไรอย่างนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมอาจจะเถียงแต่ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้ ผมอยู่ข้างลุงแก วันนี้ผมหยิบมาสองเรื่องนะครับของ Martin Scorsese นะ แค่สองเรื่องนะครับก็คือแค่สองเรื่องผมก็ จะไม่ไหวแล้วนะครับผมว่าผมต้องมีเก้าคนที่ผมต้องทำนะครับภายในหนึ่งเดือนนี้นะ เรื่องที่ผมเลือกมาเนี่ย ขอเลือกจากส่วนตัวเลยเป็นการเลือกส่วนตัวเลยนะครับมันก็มีหลายๆเรื่องเหมือนกันที่เคยดูแล้วของแกแต่ผมอยากเรื่องเลือก ที่มันแบบว่ายังผมยังไม่เคยดูเป็นการดูครั้งแรกนะครับผม เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมาดูกันว่า หนังที่ผมหยิบมาเนี่ย มันมีอะไรบ้างมันมีอะไรที่น่าพูดถึงบ้างว่ามันมี จุดดีอะไรของมันที่ ทำให้มันกลายเป็นหนังที่ บางคนถึงมองว่ามันเป็น masterpiece เลยนะ ของหนัง crime ของต้นแบบของหนังแนวนี้หรืออะไรเงี้ย แล้วก็ก่อนอื่นนะครับผมคลิปนี้จะพยายามไม่ spoil นะครับ หรือเปิดเผยเนื้อหาที่สำคัญมากๆของหนังนะครับ เพราะผมอยากทำคลิปนี้เป็นกึ่ง ขายหนังไปในตัวด้วย ขายผู้กำกับไปในตัวด้วย ผมอยากให้คนที่มาดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่า เราอยากไปตามดูเรื่องนี้นะครับผม ซึ่งเรื่องที่ผมพูดถึงเนี่ยก็หาตามดูได้ไม่ยากมากนัก เดี๋ยวเราจะไปไล่กันเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องแรกที่ผมหยิบมานะครับผมเรื่องแรกก็คือ Casino นะครับผม Casino เป็นหนังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับผม โดย Casino นะครับจะเล่าเรื่องราวของเอสซึ่งเป็นคนที่ต้องดูแลกิจการ Casino แห่งหนึ่งนะครับ เป็น Casino เอ่อแทนเจีย ที่เป็นที่โด่งดังมากๆของลาสเวกัสนะครับในยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ เขาต้องคอยดูแล Casino นั้น โดยที่เขาเนี่ยมีเพื่อนเป็นมีเพื่อนเป็นเหมือนแบบว่าเป็นมาเฟียนะครับและสนิทกันมาก แล้วก็มีแฟนเป็นเหมือนนักต้มตุ๋นอะไรอย่างนี้ ซึ่งก็เพราะทั้งเพื่อนและแฟนเนี่ยแหละครับ มันทำให้ตัวเอสเนี่ยเกิดความชิบหายแล้วกัน Casino เนี่ยถือเป็นหนังที่ผมมองว่าเล่าเรื่องได้มีสไตล์มากนะครับ แล้วก็เล่าเรื่องได้ flow มากนะครับผม โดยสกอร์เซซี่นะครับใช้การ exposition นะครับหรือการเล่าเนี่ยแบบ dialogue แล้วก็เป็น narrator voice over ตลอดทั้งเรื่องเลยนะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเรื่องจะใช้เป็น narrator หมดเลย แต่ใน Goodfellas แกก็ทำแล้วตลอดทั้งเรื่องเนี่ยจะมีเสียงของเนี่ยโรเบิร์ตเดนิโรกับตัวโจเพซี่นะที่ที่เล่นนะคอยอธิบาย แล้วก็บางครั้งก็พูดคำในหัวด้วย get ปะคำใครใครใครเคยดูหนังพี่เต๋ออย่างเงี้ยจะจะอารมณ์ประมาณนั้นด้วยก็มีนะครับ หรือเป็นการอธิบายซีน ของตัวละคร
Anywhere else in the country, I was a bookie, a gambler, always looking over my shoulder, hassled by cops day and night. But here, I'm Mister Rothstein. I'm not only legitimate, but running a casino. And that's like selling people dreams for cash.
ซึ่งการใช้วิธีเล่าแบบนี้ผมมองว่าถ้าทำไม่ดีล่มเลย ล่มตั้งแต่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอกครับล่มไปเลยเออแต่นี่สกอร์เซซี่แกแกเอาอยู่เออแกช่ำมากแกเหมือนคล่องมือไปหมดเลย แล้วได้ยินเสียงตัวละครพวกนี้มัน เล่าพูดอะไรมีสไตล์มี dialogue ที่เขียนมาค่อนข้างดีด้วย ซึ่งตัวละครที่ผมชอบในเรื่องนี้ก็จะมีตัวหลักผมชอบหมดเลยนะครับโดยเฉพาะตัวละครของโจเพซี่ที่เล่นที่เล่นเป็นเพื่อนนะครับเอ่อไอไอนิกกี้เออมันจะมีความกวนๆอะไรของมันเออแล้วก็ ไอ เอสเนี่ยที่โรเบิร์ตเดนิโรเล่นเนี่ยเราจะเห็นว่าคือด้วยความที่เขาเป็นเหมือน gambler เหมือนแบบนักพนัน เพราะฉะนั้นเขาจะมีชั้นเชิงพอสมควรครับในตัวละครนี้ ไม่ว่าวิธีการพูดก็ตาม หรือความฉลาดของมันอะไรของเขาก็ตามเนี่ย เราจะเห็นว่าเขาจะเอาอยู่มากๆ
I'm just curious. I saw you shuffling your checks with your right hand. Can you do that with both hands?
No.
Can't do it with both hands.
No, sir.
Can you do it with your left hand?
Oh, I, I never tried.
So you're a righty.
Y- yeah.
ซึ่งเป็น dialogue ที่ผมมองว่าเขียนมามีชั้นเชิงมากๆนะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่หนัง crime มันต้องมีอ่ะ ซึ่งหลายๆเรื่องไม่ค่อยมีอย่างนี้เท่าไหร่ หลายๆเรื่องค่อนข้างพูดกันตรงๆไปเลย พูดแบบตรงๆ ไม่มี subtext ไม่มีอะไรอะไรทั้งนั้นเลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ สกอร์เซซี่เลือกใช้มุมกล้องในเรื่องเนี่ยค่อนข้างหวือหวา ในหลายๆซีน ในฐานะที่มันดูเป็นหนังเก่าแต่ผมกลับมองว่าใช้มุมกล้องหวือหวาค่อนข้างเยอะในหนังเรื่องนี้นะครับ ไม่ว่าจะดัชหรือจะแบบ dolly อะไรก็ตามเนี่ย แกค่อนข้างใช้เยอะแล้วผมชอบมากนะครับ โดยเฉพาะมันจะมีซีนที่ตัวเอสเนี่ยมันไปจับพิรุธไอคนที่มันมาโกงใน Casino อ่ะอันนั้นผมผมชอบมาก
I saw that the dealer was weak, but he wasn't in on it. He just wasn't protecting his hand. He was lifting his whole card way too high.
แล้วก็อย่างนะครับสไตล์ที่ผมชอบเลยนะครับของสกอร์เซซี่เนี่ยในเรื่อง Casino นะหรือหลายๆเรื่องเลย ผมจะสังเกตเห็นว่าแกจะชอบทำซีนความรุนแรง ออกมาให้มันดูเหมือนเป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าช็อตที่ใช้หรือสถานการณ์หรือ dialogue ที่แม่งคุยกัน แล้วมันทำให้ซีนนั้นมันดูแบบ violent มันดูรุนแรงขึ้นไปอีก โดยโดยโดยที่มันเออซึ่งมันเป็นอะไรที่ที่ทำงานกับความรู้สึกเรามากๆ หลายๆเรื่องเลยนะครับ Killer of the Flower Moon เนี่ยก็มีอย่างนี้นะ ถ้าใครดูแล้ว ซึ่งผมมองว่ามันเหมือนเป็นสไตล์หนึ่งของแกไปเลย สไตล์เนี่ยทำซีน ความรุนแรงออกมาเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา ของมาเฟียอะไรเงี้ย ซึ่งมันดูแบบ ผมมันมันมันดูรุนแรงกว่ากว่าการที่แม่ง quick cut และ close up อีกอะเออ อันนี้คือมันแบบถ่ายบางบางครั้งถ่ายกว้างๆเลยให้เห็นจัดๆแล้วแม่งก็คุยกันเหมือนเป็นเรื่องปกติมันทั้งที่มันเพิ่งฆ่าคนหรืออะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะนะในหนังของแกใน Casino ก็มีครับผมค่อนข้างเยอะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะของหนังเรื่องนี้นะครับของ Casino เนี่ยมันก็พูดถึงความโลภนั่นแหละครับ ของความเป็นลาสเวกัสความโลภเพราะสุดท้ายแล้วมัน ทั้งหมดแม่งพังเพราะว่าเงิน เพราะความโลภล้วนๆไอ้ที่กู spoil ไป เออ ไม่ไม่ไม่ ซึ่งเรื่องนี้ค่อนข้างจะเป็นหนังแบบว่า Rise and Fall เลยก็คือ จาก มีทุกอย่างขึ้นไปจนมีทุกอย่างแล้วก็ สู่จุดตกต่ำอะไรอย่างนี้ ซึ่ง หนังมาเฟียหรือหนัง crime หลายๆเรื่องก็ชอบชอบใช้พล็อตแบบนี้กัน นะครับผม ซึ่งถือเป็นเรื่องปกตินะ ใครที่ชอบพล็อตแบบเนี้ย ผมคิดว่าสนุก ได้ไม่ยากอยู่แล้วบวกกับสไตล์การเล่าของสกอร์เซซี่เขา นะครับผม ถือเป็นหนังที่ไม่ได้ดูยากสำหรับหนังแนว นี้นะ อยากให้แนะนำไปดูนะครับ ลองไปดูหาดูกันได้นะครับใน Prime ก็นี่คือ Casino นะครับผมก็ได้ประมาณนี้
You want to get rid of me? Here I am. Go ahead, get Rid of me.
เรื่องที่สองครับผม ใครเดาถูกบ้าง Goodfellas ครับ พูดถึงหนังครามพูดถึง Goodfellas ที่ผมหยิบ Goodfellas มาเนี่ย ต้องถามก่อนว่าทำไมถึงไม่หยิบเรื่องนี้มามากกว่า <laughs> จะเอามาอยู่แล้วครับผมไม่ว่าคนจะพูดถึงเยอะขนาดไหน ผมก็อยากจะเอามา Goodfellas คือหนังขึ้นหิ้งเลยของสกอร์เซซีหรือขึ้นหิ้งของหนังมาเฟียเลยด้วยซ้ำ
What I feel, I can't say.
โดย Goodfellas เนี่ยมันเล่าถึงเฮนรี่ฮิลนะครับ ตั้งแต่เด็กจนโตไปทำงานอยู่ในลูกสมุนเป็นมาเฟียไต่เต้าขึ้นไป มีเพื่อน มีครอบครัวเป็นแบบมาเฟีย family อะไรอย่างนั้น แล้วก็มีแฟน มีลูก จนไปถึงจุดตกต่ำของตัวเฮนรี่ฮิลนะครับผมคล้ายๆ Casino เลย แต่ตัว Goodfellas นี่มันคืออารมณ์แบบชีวิตมาเฟียหนึ่งศูนย์หนึ่งประมาณนั้น แบบใครอยากดูว่ามาเฟียเขาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ในสามทศวรรษนะครับ โดยหนังมันจะเล่าถ้าจำไม่ผิดนะ หกสิบ เจ็ดสิบ และ แปดสิบ สาม decade นะ ตามที่หนังบอก ตั้งแต่ตัวเฮนรี่ฮิลยังเด็กไปจนถึงเป็นเบอร์ต้นๆของแก๊งอะไรอย่างนี้ เออจนเกิดเหตุการณ์อะไรก็ว่ากันไปจนตัวเฮนรี่ฮิลเนี่ยตกต่ำลงทั้งยุคสมัยด้วยทั้งความไว้เนื้อเชื่อใจด้วยนะครับ หนังเรื่องนี้แน่นอนว่ายังคงใช้การ exposition แบบ narrator แล้วก็ voice over เนี่ยซะส่วนใหญ่นะครับผม แต่ที่ที่ชัดๆเลยก็คือเรื่องนี้จะมีการ freeze frame ค่อนข้างเยอะ freeze frame แล้วก็ตัวละครพูด
But after a while, he was mostly pissed because I hung around the cab stand. He knew what went on at that cab stand, and every once in a while I'd have to take a beating. But by then I didn't care. The way I saw it, everybody takes a beating sometime.
อะไรอย่างนี้ ซึ่งมันเป็นสไตล์ที่ผมมองว่าหนังยุคปัจจุบันได้เล็บตรงนี้มา แล้วก็เอามาต่อยอดอะไรก็ว่าไป ซึ่งผมมองว่าไอ้ไอ้อย่างเงี้ยแม่งคลาสสิกดีว่ะ เออผมเลยจะชอบมาก แล้วก็ความรุนแรงครับผมเหมือนเหมือนเดิมเลย หนังสกอร์เซซี่เรื่องความรุนแรง หนังเรื่องนี้เห็นกันจะจะฆ่ากันแทงกันยิงกันเหมือนเป็นเรื่องปกติของมาเฟีย อะไรอย่างงี้วันธรรมดาในโอไฮโออะไรเงี้ย
What do you want, fucko? You want some? Huh?
Hey! What are you doing?
Oh, oh, I swear my fucking mother, if you touch her again, you're dead! Oh.
Don't shoot!
โดยที่หนังเนี่ยมันจะพาเราไปให้เรารู้จักค่อยๆรู้จักเฮนรี่ฮิลเอาใจช่วยมัน แล้วก็ สนิทกับมัน สนิทกับพวกแก๊งมันอะไรเงี้ยได้ไม่ยาก แล้วเราจะมีความรู้สึกเราเอาใจช่วยมัน วิธีการที่เขาเล่าแล้วก็วิธีการเขียนของเขาอะไรอย่างนี้ มีเรื่องของเพลงด้วยนะ เพลงที่เขาใช้นะฮะในแต่ละยุคก็ก็ว่าผมก็ก็เพราะดี และตัวละครที่ขโมยซีนก็เหมือนเดิมครับตัวละครของโจเพซี่อีกแล้ว ซึ่ง ทุกครั้งที่แกเล่นหรือแกอยู่ในซีนเนี่ย ผมจะชอบเป็นพิเศษค่อนข้างขโมยซีนเลย มันจะมีความกวนๆและก็เลือดเย็นในเวลาเดียวกัน เออ มันเป็นอะไรที่หลายๆช็อตหลายๆซีนเนี่ยมันมีความรู้สึก แบบเนี้ยผสมกัน แล้วเราจะมีความรู้สึกว่าไอ้เจนเราไม่กล้าแหย่มกับไอ้เนี่ยอะไรเงี้ยด้วยความเป็นหมาบ้าของมันความแบบ เราไม่รู้ว่ามันคิดอะไรอยู่ หรือมันจะทำอะไรต่อหรืออะไรเงี้ย เออ แล้วก็เรื่องนี้นอกจาก ช็อตแต่ละช็อตจะ iconic แล้วนะ ผมรู้สึกว่าพวก dialogue อะ dialogue ในเรื่องนี้มัน iconic เลย อย่างแบบ อันนี้ผมจำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อย่างมันจะมีอันนึงที่ตัวเฮนรี่มันพูดว่าในโลกเนี้ยคนที่จะฆ่าเราก็คือคนที่เดินยิ้มมาหาเราอะไรอย่างเงี้ย เออ ผมรู้สึกว่ามันมันอธิบายบริบทของซีนนั้นได้ครบถ้วนเลย ว่ามัน จะเป็นยังไงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรเงี้ย เออ รวมถึง มันจะมี หลายๆช็อตที่ เราจะรู้สึกว่าโลกนี้แม่ง ไอ การเป็นมาเฟียแม่ง ทั้งดีและอันตรายในแบบของของมันอะมันจะมีความรู้สึกว่ามึงสามารถตายได้ตลอดเวลาเลยถ้ามึงทำงานพลาดหรืออะไรอย่างนั้นอะแล้วเขาจะใช้ช็อตที่มันแบบว่าไม่ได้หวือหวาไม่ได้อะไรเลย เป็นช็อตนิ่งๆ ไม่มีquick cut ไม่มีอะไรงั้น แต่จะให้ความรู้สึกกระอักกระอ่วน มีความรู้สึกว่ามันดูไม่น่าไว้ใจ รู้สึกว่าตัวละครแม่งตายแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
Go ahead, sweetheart. I'll see you.
Thanks, Jimmy.
Don't worry. Don't worry.
I'll try.
All right? Don't forget. You gotta call me.
All right. Over here?
Right down there. Yeah. No, no. It's right on there. Right on the corner. Yeah, it's over there. Right there. Move the box over. Block the window.
โดยที่มันไม่ได้มีตัวละครพูดอะไรทั้งนั้นเลยว่าไปตายซะหรือแบบต่อไปมึงจะตายนะอะไรเงี้ย เออเรื่องนี้จะมีอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะรวมถึงหลายๆอย่างมันแสดงให้เห็นแล้วว่ามันเอาจริงมันมันมันเอาจริงในที่นี้คือมันมันฆ่าตัวละครสำคัญจริงๆหรืออะไรเงี้ยจริงๆเราจะมีความรู้สึกกลัว ต่อสถานการณ์หลายๆอย่างเออแทนตัวเฮนรี่มันตัวละครหลักอะไรอย่างนี้ Goodfellas จึงเป็นหนังที่ผม รู้สึกสนุกกับมันมากในการดูทุก dialogue เต็มไปด้วย subtext ที่แม่งโหเยอะมากๆนะครับในในแต่ละครั้งที่ตัวละครมันพูดกันเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าสมควรละที่คนก็จะชอบเรื่องนี้กันก็นี่คือ Goodfellas ครับผม
In a world that's powered by violence, on the streets where the violent have power, a new generation carries on an old tradition.
ก็ทั้งสองเรื่องนะครับก็ประมาณนี้ครับ Martin Scorsese เนาะ เอ่อคิดเห็นยังไงหรืออยากเพิ่มเติมอะไรเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้นะเพราะตัวเองผมก็รู้สึกว่าผมก็ไม่ได้ละเอียดอะไรหรอกเนี่ยทั้งสองเรื่องเนี่ยเออด้วยความที่ผมกลัวมัน spoil ด้วยกลัว อะไรหลายอย่างด้วยแล้วก็ รวมถึงปัจจัยที่ผมดูทั้งสองเรื่องนี้แค่รอบเดียวถ้าผมดูอีกหลายๆรอบอาจจะเจออะไรมากกว่านี้นะที่ไม่ใช่แค่ดูรอบเดียวแล้วเรา get นะครับผมอาจจะมี subtext อะไรอีกใคร ใครเจอหรืออะไรก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็คุยกันได้นะครับผม ลองรีบซีนีมานะครับผม <laughs> ก็ก่อนจากไปนะครับสามารถสนับสนุนพวกเราได้นะครับได้ที่ description นะครับผมแล้วก็มีอะไรจะมาแจ้งที่แฟนเพจ นะครับผมแล้วก็ผู้กำกับอีกเก้าคนที่เหลือเนี่ยจะเป็นใครนะครับก็ติดตามชมในคลิปหน้านะเอ่อจริงๆคอมเมนต์มาได้นะครับอยากให้ทำใครแต่จริงผมมีในใจแล้วเก้าคนผมเรียงไว้แล้วเรียงเรียงเรียง list ไว้ละว่าจะทำใครบ้างอะไรอย่างนี้แต่สามารถคอมเมนต์ได้เผื่อผมเปลี่ยนใจนะทำให้ผมเปลี่ยนใจได้ผมก็โอเคนะครับผมแต่ list ที่ผมเรียงไว้เนี่ยคือเรื่องที่ผมอยากพูดถึงด้วยแล้วก็เป็นผู้กำกับอยากพูดถึงสไตล์ของเขาถ้าชอบคลิปแบบนี้นะ หรืออยากให้ละเอียดกว่านี้ บอกได้ผมจะได้ทำจะได้ทำ rerun คลิปนี้ใหม่เออเออหรืออะไรอย่างนี้หรือทำเป็นแบบยาวๆไปเลยก็บางคนแบบไม่สนแล้ว spoil ไม่ spoil อะไรอยากอยากฟังเต็มๆหรืออะไรอย่างนี้เออก็สามารถบอกได้เลยนะครับผมก็แนะนำนะครับสองเรื่องที่ผ่านมานะครับ Goodfellas กับ Casino ก็อยากจุดประสงค์เลยเนี่ยอยากให้ทุกคนรู้จักหนังดีๆกันเยอะๆนะครับหนังรุ่นเก่าเนี่ยคือมันเก่าแต่มันเก่านะมีอีกเยอะมากมายเลย แล้วผมก็ยังไม่ได้ดูเยอะมากมายเลยสามารถแนะนำกันได้ด้วยก็ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ